นะครับคือเวลาผมมีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามผมก็เหมือนคุยกับ แม่ผึ้งแบบนี้อยู่แล้วนะครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
คือปีนี้ข้าวยากหมากแพงเลยค่ะ
ถูกครับจริงครับ
คิดว่าแม่จะให้โชคชาวบ้านบ้างไหมคะ
ก็ ผมก็อธิษฐานนะครับเมื่อกี้ก็ขอให้แม่ผึ้งให้โชคแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปถึง คุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับที่ยังรักแม่พุ่มพวงอยู่นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณไปถึงพี่น้องศิลปินด้วยนะครับ ที่มาช่วยเหลือกันนะครับที่มาร่วมงานกัน
ทุกๆปีเลยนะครับตั้งแต่คุณพึ่งเสียนะครับตั้งแต่คุณพึ่งเสียนี่แหละตั้งแต่ปีแรกเลย วุ่นวาย ก่อนงานจะมีวุ่นวายไม่เป็นข่าวนู่นก็ข่าวนี้ไม่ มีเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ลงรอยกับคนนู้นกับคนนี้ตลอดเวลาเลยนะครับมาปีหลังๆเนี่ยก็ค่อย ซาซาลงแล้วก็ดีขึ้นพอเราพูดถึงแม่พึ่งตลอดเวลาว่าโอเค มาให้รู้สึกได้แต่ถ้ามันเป็นข่าวมากๆเนี่ย ความจริงมันก็ดีด้านหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้จิตใจมันก็นั่นไปนิดหนึ่ง ปีนี้ไม่มีข่าวในทางที่จะทำให้ จิตใจเราหวั่นไหวไหวหวั่นกับเพชรก็เหมือนกันหวั่นไหวไหวหวั่น <laughs> นะครับเพชรก็เหมือนกัน เคยอะไรอ่ะไม่เข้าใจกัน 2-3 ปีมาเนี่ยดีขึ้นมากๆอ่ะน้องเพชรก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะครับก็อธิษฐานอย่างเดียวเลยว่าให้เพชรเนี่ย ได้ ให้แม่พึ่งเนี่ยมาดลจิตดลใจให้เพชรเนี่ยโตแล้วก็ ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้แฟนเพลงมีความรักมีความสุขมีความสดชื่นโชคดีร่ำรวยแบบนี้ทุกปี เป็นปกติก็วันนี้ออกมาเร็วนิด รถติดวันศุกร์ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยมาถึงวัดเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักเสร็จจากนี้เราก็จะไปวัดทับกระดานต่อไปนะครับ
ใช่ ไปถวายเพล
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับครบรอบ33 ปีก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าว่า ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ยังรักพุ่มพวงรักไกรสรรักน้องเพชรเหมือนเดิมทุกๆปีผ่านมาแล้ว33 ปีก็ยัง มีคน มาเยอะแยะแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆท่านพี่น้องที่ ทำข่าวนะครับ ขอให้เป็นปีหนึ่งที่ดีที่สุดแล้วก็แม่พึ่งก็คงมาช่วยแฟนคลับเหมือนเช่นทุกปีเหมือนเดิมครับผม
มีแบบสัมผัสได้ไหมคะว่าแม อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องของการสัมผัสคือผมรู้สึกตลอดอยู่แล้วนะครับคือเวลาผมมีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามผมก็เหมือนคุยกับ แม่ผึ้งแบบนี้อยู่แล้วนะครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
คือปีนี้ข้าวยากหมากแพงเลยค่ะ
ถูกครับจริงครับ
คิดว่าแม่จะให้โชคชาวบ้านบ้างไหมคะ
ก็ ผมก็อธิษฐานนะครับเมื่อกี้ก็ขอให้แม่ผึ้งให้โชคแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปถึง คุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับที่ยังรักแม่พุ่มพวงอยู่นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณไปถึงพี่น้องศิลปินด้วยนะครับ ที่มาช่วยเหลือกันนะครับที่มาร่วมงานกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะไปทางวัดด้วยนะครับทางวัดภาษีแล้วก็ทางวัดทับกระดานด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะจริงๆเพราะปุ้มมันจะก่อนจะมีงานแม่ปุ้มมันจะมีข่าวมีข่าวปีนี้เป็นไงบ้างคะแบบมีอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ทุกๆปีเลยนะครับตั้งแต่คุณพึ่งเสียนะครับตั้งแต่คุณพึ่งเสียนี่แหละตั้งแต่ปีแรกเลย วุ่นวาย ก่อนงานจะมีวุ่นวายไม่เป็นข่าวนู่นก็ข่าวนี้ไม่ มีเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ลงรอยกับคนนู้นกับคนนี้ตลอดเวลาเลยนะครับมาปีหลังๆเนี่ยก็ค่อย ซาซาลงแล้วก็ดีขึ้นพอเราพูดถึงแม่พึ่งตลอดเวลาว่าโอเค มาให้รู้สึกได้แต่ถ้ามันเป็นข่าวมากๆเนี่ย ความจริงมันก็ดีด้านหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้จิตใจมันก็นั่นไปนิดหนึ่ง ปีนี้ ไม่มีข่าวในทางที่จะทำให้ จิตใจเราหวั่นไหวไหวหวั่นกับเพชรก็เหมือนกันหวั่นไหวไหวหวั่น <laughs> นะครับเพชรก็เหมือนกัน เคยอะไรอ่ะไม่เข้าใจกัน 2-3 ปีมาเนี่ยดีขึ้นมากๆอ่ะน้องเพชรก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นะครับก็อธิษฐานอย่างเดียวเลยว่าให้เพชรเนี่ย ได้ ให้แม่พึ่งเนี่ยมาดลจิตดลใจให้เพชรเนี่ยโตแล้วก็ ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้แฟนเพลงมีความรักมีความสุขมีความสดชื่นโชคดีร่ำรวยแบบนี้ทุกปีครับผม
เพราะปุ้มก็แข็งแรงขึ้นนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงขึ้นครับเพราะจิตใจดีขึ้นก็ต้องแข็งแรงขึ้นครับผม
สีแดง
ครับก็ปีนี้เป็นชุดจริงๆของแม่ผึ้งนะครับใช่ครับแล้วก็อาจจะมีการขยายนิดนึงนะครับเพราะว่าหุ่นตัวจะใหญ่กว่าแม่ผึ้งนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่ปัดบ้านผมด้วยนะครับที่เขามาช่วยดีไซน์ทุกอย่างเลยแต่งหน้าด้วยทำชุดด้วยครับ
เป็นชุดที่จริงๆที่พุ่มพวงใส่เมื่อ ก่อนเพชรจะเกิดอีกนะครับชุดนี้นะครับเอว24เอง23 23 24เนาะ
ครับ
ประมาณนั้น ก็มอบให้เพชรทั้งหมด ชุดจริงๆที่พุ่มพวงใส่ ได้มอบให้เพชรทั้งหมดและการเลือก สีแดงครั้งนี้ก็อยู่ที่เพชรเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ
ครับไม่เพราะว่าปกติแล้วแม่ผึ้งเขาเป็นคนที่ชอบสีดำสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ชุดตามที่เราได้เห็นบ่อยๆสีแดงด้วยแต่ว่าครั้งนี้มากกว่าสีแดงนะเป็นสีบานเย็นใช่ไหมครับเป็นสีบานเย็นมองว่าอยากจะให้เป็นปีที่สดใสแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับ
สีแดงด้วย <laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวไปต่อกันที่วัดกระดาน
อ่ะ หลังวัดทับกระดานเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับ
ครับผม
มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะที่วัดทับกระดาน
วันนี้คืนนี้น้องเพชรมีกิจกรรมพิเศษแน่นอนนะครับให้แฟนเพลง ให้แม่ผึ้งได้ดู ทุกปีวันที่ 13 มิถุนายนเพชรมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ก็มีวัด
ภาษีด้วยเหรอฮะพี่เพชรฮะภาษีจะมีอะไรบ้างครับ
ครับผม
ไปตรงนี้ด้วยครับใช่ครับไปโน่นก่อนแล้วก็กลับมาวัดภาษีปิดคืนนี้ ใช่ครับ
อ่ะฝากงานหน่อย
ลางานมาเลย
โอ้ยผมลาเป็นอาทิตย์แล้วฮะ <laughs> ไม่งั้นไม่ไหวไม่งั้นไม่ไหวเลยใช่ครับ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่ะฝากงานหน่อยฮะ ทั้งสองที่เลยครับพี่เพชร
ใช่ครับยังไงก็ขอฝากงานรำลึกถึงแม่ผึ้งนะครับ33 ปีแล้วเนาะก็จัดที่วัดภาษีเอกมัยแล้วก็วัดทับกระดานนะครับก็มีตั้งแต่วันที่8ถึง16อันนี้คือที่ทับกระดานส่วนที่วัดภาษีก็วันที่13ถึงวันที่15นะครับขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานวัดกันนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ